เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใดให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ
ที่เธอมีรักต้องขอบคุณมา
โอ้ยขึ้นกล้องจังเลย
ที่หักอกฉัน
ใช่ใช่
อ่ะ สวยๆอ่ะ
ก็ ก็ซื้อน้ำยาล้างแผลหน่อยเร็วขาเจ็บ
นี่ขัดจังหวะจริงๆเลยอ่ะ
อืมขอบใจ เย้ยก็นี่มันน้ำยาล้างห้องน้ำแผลฉันนะไม่ใช่ส้วม
โอ้ยน้ำยาอะไรลึกก็ใส่ลงไปเฮอหน้าว่าจะดูเจเน็ตเขียวให้สัมภาษณ์
นี่พี่เพชรดูสิขาฉันเจ็บไม่มีใครสนใจฉันเลยพี่
โอ้ยนี่เขาออกชุดใหม่นี่หว่านี่ไงชุด thank you ที่รัก โอ้ยทำเองขายเองด้วยนะอุดหนุน เมื่อกี้บอกเจ็บเจ็บอะไรนะ
ขา
เจ็บขาเอามีดมา
เอามีดมาแทงพวกมันหมดเลยใช่ไหม
มาตัดขาแกทิ้งในรำคาญเขาฟังกันอยู่เลยเห็นไหม
พี่สำรวมพี่สำรวมฉันมีอะไรมาให้
เอาน้ำยาล้างแผลมาให้พี่ใช่ไหมสำลี
เปล่าฉันมีรูปพร้อมลายเซ็นดารามาให้ดู
เฮ้ยแล้วรูปที่ถ่ายกับพี่อะ
หายไปแล้วอะ
อุ้ยใบนั้นเป็นใบที่เราถ่ายด้วยกันเป็นครั้งแรกนะสำลี
แหมพี่ไม่ใช่ดาราสักหน่อยถ่ายด้วยกันเมื่อไหร่ก็ได้และอีกอย่างหนึ่งกระเป๋าฉันใบเล็กแค่นี้ใส่รูปพี่กับพี่เจเน็ตเขียวไม่ได้หรอก
ฮะ วิตาย วิตาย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 บายบาย รูปเจเน็ตเหรอ พร้อมลายเซ็นเหรอ ขอดมหน่อย
ขอดู
ขอดม แค่ดูมันไม่หนำใจเดี๋ยวโอ้ยดูสิกลิ่นเหม็นเขียวยังอยู่เลย
ไม่มีใครสนใจฉันเลยเหรอขาฉันเจ็บอยู่นะทุกคน
ไม่
โอ้ เทวดาเจ้าขา ไม่มีใครสนใจสำรวมเลยเจ้าค่ะ ถ้าสำรวมได้เป็นดาราคงจะมีคนสนใจสำรวมมากกว่านี้คงจะมีคนรักมากกว่านี้ขอให้สำรวมได้เป็นดารานะเจ้าค่ะสำรวมอยากมีคนรักสำรวมอยากเป็นดาราดาราดารา
แต่สำรวมดาราสมัยนี้ต้องโชว์อึมนะและอย่างสำรวมอ่ะเฮ้ย จะไหวเหรอ
สำรวมยอมทำทุกอย่างขอให้ได้เป็นดารา
แต่เขาว่าเป็นดาราจะขาดความเป็นส่วนตัวนะ
สำรวมมีโลกส่วนตัวสูงมาก ใครๆก็สนใจดารากันหมดไม่มีใครสนใจสำรวมเลยสำรวมอยากเป็นดารา
แล้วถ้าเป็นดาราแล้วมันไม่ดีอย่างที่คิดอ่ะ
เป็นดาราใครๆก็บอกว่าดีมีแต่คนสนใจเดินไปไหนก็มีคนกราบไหว้บูชา
ดารานะสำรวมไม่ใช่เทวดาคงไม่สำคัญขนาดนั้นหรอกมั้ง
จริงนะเจ้าค่ะ สำรวมว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่าการเป็นดาราแล้วเจ้าค่ะต่อให้เป็นเทวดาก็เถอะเดินไปไหนยังไม่มีใครให้ความสำคัญ เท่ากับการเป็นดาราเลยนะเจ้าค่ะ
เฮ้ย
สำรวมอยากเป็นดาราอยากเป็นคนดังอยากเป็นคนสำคัญ
พอแล้วแหกปากจนลิ้นไก่จะกระเด็นโดนหน้าแล้ว อ่ะ ถ้าคิดว่าเป็นดาราดีนัก สาธุจัดการให้สำรวมเป็นดาราดูแล้วจะรู้ว่าจะดีอย่างที่คิดหรือเปล่า
ได้ครับขอให้สำรวมได้เป็นดาราเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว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 เบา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 ใจเย็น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 โอเคโอเคหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอาเซ็นได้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 
เฮ้ยมันเชลลี่ดาราดังนี่หว่า
ไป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 
มึงสองตัวจะไปทำอะไรกันไม่ทราบ
ขอลายเซ็นดาราครับเสี่ย
มันนี่เลยแน่
มามามา
คนที่ได้คนแรกก็เป็นกูเว้ย เล็กไป ไปเลยก็เคยไปไกลเออต้องลลี่ที่รักเป็นให้หน่อยงามๆนะ ถ้ามีปัญหาปวดหัวปวดฝีปวดวิถีประสาทเยี่ยวไม่ออกนี่มาเลยนะติดต่อทวงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขอบใจ
เฮชชี่ เฮชชี่
มีอะไรหรือกวงงี้
วันนี้กะว่าปีนี้นี่จะไหว้ราหูหน่อยขาดของดำอย่างเดียวช่วยจัดให้หน่อย
จัดไป นี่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 มีมีเรื่องจะรบกวน
นี่ เฮชชี่อะฉันนี่เบื่อแล้วนะเมื่อไหร่จะพาออกจากซอยนี้สักทีเบื่อพวกโลโซเต็มทีแล้วว่า
โลโซ
เนี่ย ป๊อปปูล่าคอนโดอะที่ให้สั่งไว้อะเมื่อไหร่จะได้อยู่สักทีอะ
ก็รอเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วค่อยไปอยู่
เฮ้ยพี่แต่ป๊อปปูล่าคอนโดเขาซื้อป๊อปอยู่ได้ปั๊บนะ
ปั๊บปุ๊บปุ๊บเลยลูกมานี่ แป๊บนึงนะ ตังค์ที่ซัลลี่ให้มาเอาไปดาวน์รถหมดแล้วไม่เหลือสักบาท เออเซลลี่เซลลี่ไอไอเรื่องคอนโดเนี่ยนะเมื่อกี้คิดมาได้แล้วคือว่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เข้าได้แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้ทำหน้าที่ไปก่อน
อ่าเต็มที่ อุ้ยตายทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะคะมันอ้าปากกว้างกันรู้ไหมนี่กว่าจะแต่งหน้าให้สวยขนาดเนี้ยมันลำบากยากเย็นนะคะนี่เอาใหม่หุบปากหน่อยปึ๊บนี่
แบะแบะออกมาด้วยนิดนึง
อ่า
อ่า
แบบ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 อี
อ่าอย่างนี้นะ
ไปเยอะไปเยอะหน่อย
เอ้ยเซ็กซี่
เอาละค่ะ เดี๋ยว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  มาแล้วค่ะเอาเลยค่ะแต่ก่อน นี่แหละค่ะพร้อมแจกลายเซ็นแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง
สองสาม
สองสามเอาเลย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา